สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกสักหนึ่งคลิปครับ ผมมากับสินค้าเครื่องมือช่างแบรนด์ POLO ครับ ตัวนี้นะฮะเป็นชุด Combo Set นะครับ ชื่อรุ่น พี ซี บี หนึ่งหกหนึ่ง เอ สอง ครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสว่านกระแทกไร้สาย และไขควงกระแทกไร้สายนั่นเองครับ แว็บแรกที่ผมได้เห็นกล่องนะครับ ตัวไขควงกระแทกโดดเด่นมากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็น สิบหก โวลต์ที่มีไฟวงแหวนล้อมรอบสวยๆเลยครับ สเปคคร่าวๆหน้ากล่องกันก่อนนะฮะ ตัวนี้สว่านกระแทกก็คือจะเป็นสว่าน สาม ระบบจับดอกสูงสุดได้ถึง สิบ มิลลิเมตร คลัชนี่นะครับจะมีถึง ยี่สิบ บวก สาม นั่นเองนะครับ สาม ก็คือ สาม โหมด โหมดเจาะธรรมดา โหมดขันสกรู และโหมดเจาะกระแทกครับ คลัชจะปรับได้ละเอียดถึง ยี่สิบ ระดับเลย แรงบิดสูงสุด ห้าสิบห้า นิวตันเมตรเลยนะครับ ผมบอกเลยแรงบิด ห้าสิบห้า นิวตันเมตร ถือว่าพอเหมาะกำลังดีเหลือๆในการใช้งานสำหรับตัว สิบหก โวลต์เลยครับ และตัวนี้นะครับรอบเปล่าเกียร์หนึ่งจะอยู่ที่ ศูนย์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม เกียร์สองจะอยู่ที่ ศูนย์ถึง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับโดดเด่นจริงๆผมเนี่ยชอบอันนี้มากๆเลยนะครับ เป็นไขควงกระแทกตัว สิบหก โวลต์นะครับ ตัวนี้รอบเปล่านะฮะ เกียร์หนึ่งจะอยู่ที่ ศูนย์ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบ เกียร์สองนะครับ ศูนย์ถึง สองพันสี่ร้อย รอบ และเกียร์สามนะครับ ศูนย์ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้นะครับหัวจับดอกเป็น หกจุดสามห้า มิล สวมเร็วนะครับ แรงบิดได้สูงถึงขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเลย แล้วแรงบิดขันคายระบุมาถึง สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆ แล้วสินค้าจากแบรนด์ POLO นะครับ มีการรับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีเลยนะครับ และตัวนี้นะครับสินค้าแบรนด์ POLO ยังเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ Made in China อยู่แล้ว เพราะว่าต้องจ้างที่นั่นผลิตนะครับ แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยควบคุมการผลิตพัฒนาสินค้าร่วมกับโรงงานที่จีนครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจัดจำหน่ายโดยเกรียงชัยวัฒนากรุ๊ปนั่นเองนะครับ ถือว่าโดดเด่นยอดเยี่ยมมากๆครับ เมื่อแกะกล่องกระดาษฟูกออกแล้วนะครับ ก็จะเจอกับกล่องเครื่องมือของเขานะครับ เป็นสีแดงตัดดำแล้วก็ตัดด้วยโลโก้สีขาวนะครับ ตัวกล่องนี้นะครับจะเป็นวัสดุเกรด พี พี มีความเหนียวแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยครับ โอ้โห กล่องสวยงามมากครับท่านผู้ชมอยากให้ชมก่อนนะ นี่ครับรายละเอียดและ detail ของตัวกล่องสินค้าของเขาจะเห็นนะครับว่าด้านบนฝากล่องเนี่ยก็ยังมีเป็นฟองน้ำหุ้มกันกระแทกเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นฟองน้ำแบบรังผึ้งคล้ายๆอารมณ์เหมือนฟองน้ำเก็บเสียงนะครับ ตัวนี้เลยทำให้ตัววัสดุและก็ตัวกล่องที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ มันยิ่งดูพรีเมียมเข้าไปมากๆเลยนะครับ แล้วตัดมาที่ด้านล่างนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตัวโฟมของเขานะครับ จะมีตัวเหมือนสักหลาดสีแดงตัวนี้เอาไว้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันพรีเมียมมากๆครับ โอ้โห สวยงาม คือด้านในนี่นะครับ มันจะเป็นฟองน้ำแต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาจะหุ้มด้วยสักหลาดสีแดงแบบนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าพรีเมียมอย่างมากๆ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ อันดับแรกเลยจะเจอกับคู่มือการใช้งานครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของไขควงกระแทกนะครับ พี ไอ ดี วี หนึ่งหกหนึ่ง ครับ แล้วก็จะมีใบลงทะเบียนรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเกรียงไทยวัฒนานะฮะ ก็สามารถลงทะเบียนรับประกันภายใน เจ็ด วันได้เลยนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคู่มือของตัวสว่านกระแทกไร้สาย สาม ระบบนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นภาษาไทยเหมือนกัน ตัวนี้ชื่อรุ่นจะเป็น พี ไอ ดี หนึ่งหกหนึ่ง ครับ แล้วก็ตัวดอกแถมนะครับ ก็จะมีแถมมาให้ สอง แบบนะครับ เป็นหัว พี เอช ทู นะครับ สอง หัว หนึ่ง อัน แล้วก็จะเป็นหัวปักแบนนะครับ เป็นหัวหกเหลี่ยมแบบเฮก หกจุดสามห้า มิลมาให้ สอง หัวครับ อันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นสินค้าด้านในจากแบรนด์ Polo ตัว Combo Set ตัวนี้ครับ ผมบอกเลยนะ อันนี้ทำถึงมากๆครับสำหรับ Polo สวยงามจริงๆครับ อันดับแรกผมอยากให้ดูเรื่องที่ชาร์จก่อนนะครับ ตัวนี้นะให้มาแบบ สอง แอมป์เลยนะครับ เป็นที่ชาร์จอย่างดีสายนี่ยาวๆเลยนะครับ คุณภาพวัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายหรือว่าตัวที่ชาร์จเองเนี่ยให้มาดีนะครับ มีความแบบว่าพรีเมียมคุ้มค่ามากๆครับ โอ้ แล้วเป็น quick charge ด้วยนะครับที่เขาให้มาตัวนี้นะครับ ผมได้ลองชาร์จและชาร์จไวจริงครับ ตัวนี้ให้มาถึง สอง แอมป์นะครับ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ตัวที่ชาร์จจะชื่อรุ่น พี วี เอส ซี หนึ่งหกสองศูนย์ ครับ แล้วถัดมาที่ตัวแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้แน่นอนครับ สิบหกจุดแปด โวลต์ ลิเธียมไอออนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ จะเป็นซ็อกเก็ตประมาณนี้เลยนะครับ ให้มา สอง แอมป์อาว แล้วก็จะมีระบุวัตต์อาวมาอย่างชัดเจนนะครับ ชื่อรุ่นแบตเตอรี่ของเขานะครับ จะเป็น พี วี เอส หนึ่งหกสองศูนย์ เอ ครับ จะให้มาเหมือนกันทั้งสองก้อนเลยนะครับ ตัวนี้นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าดูดีนะครับ น้ำหนักดีนะแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูที่สว่านสามระบบตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มาว่ากันที่วัสดุก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับ วัสดุดีนะครับ แล้วก็ตัวสีดำที่เป็นกริปจับตัวนี้นะครับ จะเป็นยาง ที พี ยู นะครับ หนึบๆ จับกระชับมาก แล้วก็ตัว texture นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ลายค่อนข้างสวย แล้วก็สลับกับ texture ต่างๆนะครับ แล้วก็ลวดลายของตัวสีแดงเนี่ย ผมดูว่ามันสวยงามมากๆครับ และด้านหน้าตรงนี้นะฮะ เวลาเราจับนะเนี่ยอย่างเงี้ย นิ้วเราจะมาโดนประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันยังมี texture ให้เราตัวนี้ฮะ dot dot หน่อยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าดูดีครับ แล้วก็มีปั๊มลึกคำว่า brushless นะครับ แน่นอนตัวนี้เป็น brushless motor ครับ แล้วก็ถัดมาที่ตรงสวิตช์นะครับ การกดการสัมผัสของเขาเนี่ยดีเลยนะครับ มีน้ำหนักพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ทำให้การกดของเราเนี่ยเมื่อยนะ แล้วก็ตัวปรับซ้ายขวาครับ ไม่งอกแงกเลยครับปรับแล้วดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันล็อกอยู่อ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น indicator บอกแบตเตอรี่นะครับสามขีดคือเต็ม สองขีดคือประมาณ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งขีดคือเตรียมชาร์จนะครับ แล้วก็สล็อตใส่แบตตัวนี้ถือว่าทำดีครับ ประกบดี แนบสนิทดีครับ งานประกอบใช้ได้เลย โอเคครับ ในส่วนนี้ไม่มีอะไรติดใจเลยครับ เรื่องงานประกอบนะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติก พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ แล้วก็ปั๊มนูนตรงนี้นะครับคำว่า Brushless Motor ให้มาสีแดงโหสวยงามดุมากๆครับ ถัดมาอีกด้านตัวนี้นะครับ จะเป็น nameplate ของเขานะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นแล้วก็รายละเอียดต่างๆของเขานะครับ แล้วก็จะมียางตรงนี้ที่เป็น ที พี ยู นะครับ ประมาณนี้ ตัวสีดำตัวนี้จะเป็นยาง ที พี ยู หมดเลยครับ แล้วเรื่องรูระบายอากาศนะ จะมี หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สี่ จุดนะครับที่ให้มาถือว่าโอเคครับ เรื่องระบายอากาศ และด้านนี้นะครับที่เป็นโลโก้ของเขาผมบอกเลยนะ ไม่ใช่งานสติกเกอร์นะครับ เป็นปั๊มนูนครับโปโล แล้วก็ทำสีขาวสวยๆเลยครับ อันนี้โดดเด่นมากๆ เจ๋งครับ แล้วก็จะเป็นยาง ที พี ยู เหมือนกับอีกด้านเช่นกันนะครับ แล้วถัดมาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับ speed นะครับ ก็จะมีเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งก็เป็นรอบต่ำ เกียร์สองก็เป็นรอบสูงนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้ยังมี texture นะครับ เป็นสีดำล้อมรอบตัวสวิตช์ปรับตัวนี้นะฮะ แต่ไม่ได้เป็นยางนะครับ เป็นตัวพลาสติกนี่แหละฮะ มันดูสวยนะครับ มันดูมีกิมมิค มีเส้นสายดี ไม่เลี่ยนนะครับ ใช้ได้ ถัดมาที่ตรงด้านหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ ก็จะมีโหมดเจาะธรรมดานะครับ โหมดขันสกรู แล้วก็โหมดกระแทกครับ อืม ใช้ได้ครับ การปรับนี่ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับคลัตช์ครับ อย่างที่ผมบอกนะ มี ยี่สิบ ระดับครับ คลัตช์นี่โอเคเลย ปรับง่ายมากๆครับ ผมจะใช้แค่สองนิ้วเองนะ สังเกตดูผมไม่ได้กำแบบนี้นะครับ เออ มันปรับง่ายใช้ได้ครับในส่วนนี้ แล้วก็หัวจับดอกตรงนี้สูงสุดถึง สิบมิลลิเมตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น click lock ไหมนะ เดี๋ยวผม test ก่อน โอเค เป็น click lock ครับ เห็นไหม โอ้ อย่างเงี้ยเยี่ยมเลยนะครับ พอ click lock ปุ๊บเนี่ย พอเราบิดอีกนิดนึงมันจะแก๊ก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 ตัวนี้มันจะทำให้แน่นขึ้นนั่นเองครับ โอเค ก็จบไปในส่วนของเรื่องสว่านสามระบบ ทีนี้มาต่อที่ไขควงกระแทกครับอ๋อก่อนต่อนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะให้ตัวคล้องเข็มขัดมาให้ด้วยนะครับหนึ่งอันนะ น่าจะเอาไว้สำหรับตัวไขควงกระแทกตัวนี้ครับ อ่า เห็นไหมเป๊ะๆเลย เพราะส่วนใหญ่ไขควงกระแทกนะ ไม่ค่อยมีตัวคล้องเข็มขัดแถมมาให้นะครับ ในส่วนนี้ทางโปโลจัดมาให้ครับ แกะมาดูกันเลยครับ อือหือโคตรสวยครับท่านผู้ชม กระทัดรัดมากๆนะครับ จับถนัดเลย เรื่องวัสดุและ material ที่ทางไขควงกระแทกโปโลตัวนี้ให้มานะครับ เป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ เช่นเคยครับ แล้วก็ตัวสีดำจะเป็นยาง ที พี ยู เหมือนกับตัวสว่านสามระบบเลยนะครับ แล้วก็เรื่อง texture นี่ก็มีเหมือนกันเลยนะครับ ลวดลายก็แบบเดียวกันเลย แต่ตรงนี้ปั๊มนูนคำว่า brushless จะอยู่ประมาณนี้ครับ แตกต่างกันนิดหน่อยนะ แล้วก็เส้นสายก็เหมือนเหมือนกันครับ โดยรวมเหมือนเหมือนกันเลยใช้ได้ครับ จับถนัดดีตัว ที พี ยู ตัวนี้ถือว่าเข้ามือมากๆครับ แล้วก็มาว่างที่เรื่องของสวิตช์อันนี้ดีครับดีเลย จับดูแล้วมีน้ำหนักจับถนัดดีมากครับ มันเหมาะกับการที่เราจะค่อยๆ กดนิ้วลงไปเพื่อให้มันเดินเบาสกรูนะครับ มันไม่ติดขัดครับ มันดูโอเค มันค่อยๆ กดได้อย่างเงี้ยโอเค มากๆครับ แล้วก็การปรับซ้ายขวาอันนี้ก็ดีครับ มันล็อกได้แน่นได้ดีเลยนะ ใช้ได้ครับ แล้วตรงนี้ที่เห็นเป็นทองเหลืองนะครับ ก็จะเป็นเอาไว้ยึดตัว clip belt คล้องเข็มขัดเรา มีให้ทั้งสองด้านเลยครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้แบรนด์ของเขาโปโลนะฮะ เป็นปั๊มนูนและทำสีขาวสวยงามมากๆ ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นยาง ที พี ยู ด้านหน้าจะมี texture นะ จะไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเรียบๆนะฮะ แต่ตัวนี้จะมี texture ประมาณนี้ให้นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง ที พี ยู ไว้ครับ แล้วก็รูระบายอากาศก็จะมี หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุดนะฮะสำหรับตัวนี้ก็สองฝั่งก็รวมกันเป็น หก จุด แล้วก็ด้านบนด้านนี้อีกครับ ใช้ได้ครับเป็นทั้งหมด เจ็ด จุดในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ที่เป็นสีดำเป็นยาง ที พี ยู ครับ จะแตกต่างกับตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ จะไม่ใช่ยาง แต่ในส่วนของตัวไขควงกระแทกจะเป็นยาง ที พี ยู ครับ แล้วก็มีปั๊มนูนคำว่า Brushless Motor นะครับ บ่งบอกว่าเป็น Brushless Motor นั่นเอง สวยครับ texture ดี ถัดมาอีกด้านก็จะเป็นตัว nameplate ของเขานะครับ ก็จะบอกชื่อรุ่นแล้วก็บอกรอบการใช้งานต่างๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นยาง ที พี ยู เช่นกันครับ แล้วก็ตัวน็อตประกอบเครื่องจะเป็นหัว Torx นะครับ หรือว่าหัวดาว ที สิบ นั่นเอง เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว Torx ถือว่างานประกอบเยี่ยมครับ ดีเลย ถัดมาที่ด้านหน้าตรงนี้ครับ ตัวกระโหลกตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุโลหะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนยางนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เป็นตัวพลาสติกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นไฟวงแหวนล้อมรอบครับ แล้วก็จะเป็นหัวจับดอกนะครับ ก็ประมาณนี้ ช่องใส่แบตดูดีครับ แล้วก็งานประกอบถือว่าแนบสนิทดีมากๆครับ ใช้ได้เลยสำหรับตัวไขควงกระแทก โดดเด่นนะครับ เอาจริงๆคือโดดเด่นทั้งคู่เลยนะ ไม่รู้จะเลือกใครเลยนะครับ ทางโปโลเขาก็เลยจัดมาแบบ combo set จุกๆ แบบนี้เลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตฟังเสียง test รอบกันนะครับ ผมจะเริ่มที่ตัวสว่านสามระบบก่อนครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวสว่านสามระบบของโปโลตัวนี้ดูก่อนนะครับ ตัวสวิตช์นี่นะฮะสามารถไล่ระดับได้หลายระดับอยู่นะครับ โดยประมาณผมจะลองดูนะ โอ้ประมาณ เก้า ระดับเลยนะท่านผู้ชม งั้นเรามาวัดรอบตัวนี้เลยดีกว่านะครับ ว่ารอบที่เขาเคลมมาเนี่ยจะได้แบบที่เขาเคลมไหมนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดที่รอบเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ ที่เป็นเกียร์ low นะครับเขาเคลมเอาไว้ได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าได้นะครับ ได้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วถัดมาจะเป็นที่เกียร์สองนะครับ หรือว่าเกียร์ High นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับ เยี่ยม ก็ผ่านไปนะครับสำหรับตัวสว่านสามระบบของโปโลตัวนี้เรื่องรอบการใช้งานผมถือว่าโอเคครับ ได้ตามที่เคลม ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองตัวนี้ดูครับ เป็นไขควงกระแทกโปโลนะฮะ แล้วเรามาลองดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ผมจะขออนุญาตวัดรอบก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยมาอธิบายเรื่องโหมดการใช้งานนะฮะ โดยเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาจะเคลมเอาไว้ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ เรามาดูกัน ได้ไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด อาร์ พี เอ็ม เยี่ยมครับ และโหมดเกียร์สองครับ ตัวนี้จะเคลมเอาไว้ สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ เกียร์สองเคลม สองพันสี่ร้อย วัดจริงได้ สองพันสามร้อยห้าสิบหก อาร์ พี เอ็ม นะครับ ขาดไปนิดนึงนะ เกียร์สามได้ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง อาร์ พี เอ็ม ครับ รอบเกียร์หนึ่งกับเกียร์สามเกินนะครับ ไปขาดเกียร์สองนิดนึงนะ แหม น่าจะแบ่งให้เพื่อนบ้างนะเราเนี่ย <laughs> อ่ะผมวัดรอบช้าให้ก่อน โดยผมจะอยู่ที่เกียร์สามเลยนะครับ ความแรงสูงสุด แต่ผมจะดูว่ารอบช้าสุดเขาทำได้เท่าไหร่นะครับ รอบช้านะครับ จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า อาร์ พี เอ็ม นะ ทีนี้มาว่ากันที่เรื่องโหมดเลยนะครับ โหมดเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบหลักๆครับ คือโหมด auto กับโหมดที่เรา manual ปรับเองนะฮะ manual นี่ก็แน่นอนครับ มีอยู่สามโหมดนะครับ ก็คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง และเกียร์สาม หนึ่งนะฮะ สองนะครับ สามนะครับ แรงนะ แล้วก็ auto นะครับ ขันเข้าก็มี auto นะ ดูนะฮะก็คือเราลองเดินรอบเปล่าเนี่ย มันจะขึ้นความแรงสูงสุด แต่ว่าเราต้องไปลองใช้งานดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะสำหรับ auto นะครับ แล้วส่วนขันออกครับปึ๊บเราปรับมานี่ มันก็จะมีแน่นอนครับ ขันออก หนึ่ง สอง สาม เราสามารถเลือกระดับความละเอียดได้นะฮะ แล้วก็ขันออกนะครับ ยังใช้สวิตช์ควบคุมเบาๆได้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมเยี่ยมครับ ส่วนโหมด auto ครับ แน่นอนตัวนี้เป็น Reverse Self Stop ครับอ่า ประมาณนี้เลยหยุดเลยนะครับ ก็โหมดก็ประมาณนี้ครับ ส่วนไฟวงแหวน แอล อี ดี ด้านหน้าสีขาวประมาณ หกพันห้าร้อย เค ตัวนี้ผมถือว่าสว่างครับ ใช้งานได้ดีเลย จริงๆสว่างทั้งคู่นะครับ ตัวสว่านเขาก็สว่างนะ นี่ อื้อหือ สวยครับ โดยรวมเรื่องไฟส่องสว่างของโปโลทำมาได้ดีครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองที่โหมด manual หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วค่อยลองโหมด auto นะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นที่เกียร์หนึ่งก่อนเลยครับ หนึ่ง สองโอเค สุดแล้วนะฮะ ก็จะลงไม่ได้แล้วสำหรับเกียร์หนึ่งนะครับ เป็นเกียร์สองนะครับ หนึ่ง สอง โอ้ เกียร์สองก็เอาเรื่องนะ ลงมิดเลยนะครับ อืม ใช้ได้นะสำหรับเกียร์สองนะครับ ต่อไปนะฮะ ความแรงสูงสุดที่เกียร์สามนะครับ หนึ่ง สองโอ้โคตรไวครับ โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ โปโลตัวนี้นะ ใช้ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ผมว่านะ แรงบิดที่มันแท้ๆนะครับ กับแรงบิดที่มันไม่เต็มเนี่ย มันจะต่างกันสิ้นเชิงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมด auto ดูนะครับ ตรงนี้ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโหมด auto นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าโหมดนี้มันใช้งานยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้สวิตช์นี่นะครับ กดเข้าไปสุดทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวสวิตช์ถ้าเรากดเข้าไปสุดนะ มันจะเป็นความแรงรอบเปล่าเนี่ย คือมันจะแรงสุดเลย แต่ว่าในส่วนนี้เรามาดูกันครับ หนึ่ง สอง อ๋อ โอเค มือผมยังกำสวิตช์อยู่นะครับ ปล่อย อ๋อเข้าใจละอืม auto ของเขานี่นะครับก็คือถ้าเดินรอบเปล่าเนี่ยมันจะเดินประมาณนี้แต่ถ้าเข้าไปเมื่อเจอแรงต้านแล้วนะครับมันจะหยุดทันทีโดยที่ทำให้น็อตมันไม่หวานนะประมาณนี้ผมว่าโอเคนะลองดูอีกทีนะครับหนึ่งสอง เนี่ยฮะประมาณนี้เลยใช้ได้โหมดนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองขันออกดูนะครับผมจะลองขันออกเกียร์สามกับโหมด auto นะครับเพราะว่าขันคลายตัวนี้นะครับเขาระบุไว้ถึงสองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรผมมองว่ามันไม่ธรรมดานะเดี๋ยวเรามาลองขันคลายกันดูนะครับสองตัวนี้โดยตัวแรกผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับส่วนตัวที่สองผมจะใช้เป็นโหมด auto ครับสีเขียวเบอร์สามนะครับหนึ่ง สอง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแรงมากเลยทุกคนแต่อีกตัวนึงครับตัวนี้จะเป็นโหมด auto แล้วนะฮะ นี่ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะหนึ่งสอง โอเคนะหมดแรงต้านมันก็หยุดนะครับ แล้วมือผมก็ยังกำสวิตช์อยู่นะครับอืมใช้ได้อีกอย่างนะครับตัวนี้เป็นหัวสมไวนะครับนี่ปึ๊บเห็นไหมใส่ง่ายๆเลยครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองงาน พี เอช ทู ดูครับในส่วนนี้ผมจะใช้สกรู พี เอช ทู แบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะใช้ที่เกียร์สามนะครับแต่ผมจะควบคุมสวิตช์ตัวนี้นะครับค่อยๆกด ให้มันรอบช้าๆประมาณนี้ลองใส่เข้าไปดูว่ามันจะไปได้ไหมนะครับไปครับหนึ่งสอง นี่นะผมค่อยๆคุมสวิตช์ที่มือนะครับ นี่ครับอารมณ์เหมือน tap โหมดนะค่อยๆนะครับตึ๊ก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 เนี่ยผมอยู่เกียร์สามนะแต่ว่าเราค่อยๆกดนะครับมันจะมีโหมด tap แบบตึ๊ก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 ให้เราฮะลองดู นี่ครับประมาณนี้เลย แต่ในส่วนนี้ไม้มันแข็งครับมันก็เลยไม่ลงแล้วนะอ่าผมจะค่อยๆนะ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆกดอยู่ที่เกียร์สาม เนี่ยเห็นไหม มันได้ดั่งใจเราเลยนะค่อยๆครับมันงานละเอียดได้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ นี่ผมยังไม่มีโหมดระบบกระแทกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคือเราค่อยๆกดนะครับทุกคน อ่าแต่มันไม่ไหวมันก็ต้องกระแทกนะฮะ หัวไม่เสียครับผมบอกเลยเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ คือผมค่อยๆนะ เนี่ยเท่าที่ผมดูนี่ดีมากเลยนะหัวไม่ไม่เยินไม่อะไรเลยนะครับแต่ทีนี้เราจะมาลองใช้ที่เบอร์หนึ่งแล้วนะครับนี่นะฮะเบอร์หนึ่งแล้วผมจะกดเต็ม max เลยนะครับเต็มเหนียวเลย ทีนี้ลองโหมดขันเข้า auto ดูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะหยุดนะครับเห็นไหมผมว่าโหมดเนี้ยเอาไปเจาะเหล็กน่าจะดีนะครับก็คือเวลาเรายิงสกรูเข้าเนื้อเหล็กไปแล้วนะครับอย่างพวกเหล็กกล่องอย่างเงี้ยพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดให้เองชอบนะโหมด auto stop โอเคเลย เนี่ย หยุดนะครับประมาณนี้แล้วก็เบอร์หนึ่งนี่กำลังดีเลยนะครับ พี เอช ทู เนี่ยเอาอยู่เลย ดีมากๆ เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าหัวมันไม่เสียจริงๆนะฮะสำหรับโปโลตัวนี้ครับเนี่ยครับทุกคนลองดูนะ หัวไม่เสียเลยนะครับ ไม่มีการเยินเลยนะโอ้โหแบบเนียนๆนิ่งๆเลยลองดูฮะเนี่ยสบายๆเลยครับ หัวดีมากๆเลยอ่ะอันนี้เบอร์สามนะครับผมค่อยๆไขเข้าไปเบอร์สามนะครับเบอร์สามหมดเลยค่อยๆไขเข้าไป ก็จะมีเบอร์หนึ่งประมาณนี้ฮะค่อยๆนิดหน่อย มันไม่เสียเลยนะใช้ได้ครับการใช้ไขควงกระแทกที่ดีนะครับ ต้องมีกำลังนะ แล้วก็ต้องมีการกระแทกที่ถี่ๆนะครับ แต่ไม่ทำให้หัวแบบ พี เอช ทู เสียหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขันเข้าหรือว่าขันออกนะครับ อันนี้ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะขันออกให้ดูครับ ขันออกที่เกียร์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ออโต้นะ อย่างละสองตัวนะครับ ลองดู อันนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ งานละเอียดดีมากเลยครับเนี่ย แล้วอีกตัวก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ขันออก แล้วต่อไปจะเป็นออโต้ในการขันออกนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้ครับ และนี่ครับก็จะเป็นผลงานที่ผมใช้ตัวโปโลไขควงกระแทกขันออกและขันเข้านะครับ เห็นไหมฮะ หัวมันไม่เสียนะ มันยังสามารถใช้ได้อีกหลายงานเลยนะครับสำหรับตัวนี้หัว พี เอช ทู นะครับ มาครับ มาทดสอบตัวนี้กันต่อเลยนะครับสำหรับสว่านสามระบบของทางแบรนด์โปโลตัวนี้นะครับ โดยผมจะทดสอบระบบคลัตช์นะครับ โดยตัวแรกผมจะใช้ที่เกียร์สองนะครับ คลัตช์เบอร์ห้า เบอร์สิบ เบอร์สิบห้า และเบอร์ยี่สิบครับ เพราะว่าคลัตช์มันมีทั้งหมด ยี่สิบ ระดับ แล้วต่อไปก็จะทดสอบที่เกียร์หนึ่งเช่นเคยนะ แล้วเดี๋ยวเรามา difference กันนะครับว่าคลัตช์ระหว่างเกียร์หนึ่งและเกียร์สองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โดยเกียร์สองผมจะให้ไว้อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวเกียร์หนึ่งผมจะไว้ด้านหน้ากล้องนะฮะ มันจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ โดยผมจะเริ่มที่คลัตช์เบอร์ห้านะครับ หนึ่ง สอง โอเค คลัตช์ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคลัตช์เบอร์สิบครับ หนึ่ง สอง โอเค คลัตช์ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคลัตช์เบอร์สิบห้านะครับ และสุดท้ายเป็นคลัตช์เบอร์ยี่สิบนะครับ ตัดแล้วครับ อีกรอบนะ แรงบิดดีมากเลยนะ ถ้าเราไม่เกร็งมือนะ ผมบอกเลยนะ มือพลิกนะครับ โอ้ย โคตรเอาครับตัวนี้นะฮะ มือผมยังกำสวิตช์นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้มันจะบ่งบอกว่าตัวนี้ตัดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาเล่นกันที่เกียร์หนึ่งครับ นี่ปรับลงมาแล้วนะ อันดับแรกครับ เกียร์หนึ่งก็จะเป็นคลัตช์เบอร์ห้าครับ หนึ่ง สอง โอเค คลัตช์เบอร์สิบครับ โอเค คลัตช์เบอร์สิบห้านะครับ และสุดท้ายคลัตช์เบอร์ยี่สิบครับ ผมจะพยายามเรียงให้อยู่ใกล้ๆกันที่สุดนะครับ เพื่อเวลาเราเอากล้องส่องมาเดี๋ยวเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ โอ้อย่างเอา โอเคตัดการทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนนี้ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์ห้านะครับห้า สิบ สิบห้าและยี่สิบนะครับในส่วนของเบอร์ห้านะฮะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับนี่นะครับระดับไม่แตกต่างกันเลยนะครับระหว่างเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนะครับส่วนเป็นเบอร์สิบนะฮะตัวนี้ที่เป็นเกียร์หนึ่งนะครับจะลงได้มากกว่าตัวเกียร์สองอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแล้วถัดมานะครับที่เป็นตัวคลัตช์เบอร์สิบห้านะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันครับด้านหลังจะเป็นเกียร์สองนะครับด้านหน้าจะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งจะลงได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเช่นกันครับและสุดท้ายครับคลัตช์เบอร์ยี่สิบด้านหลังจะเป็นเกียร์สองจะลงได้ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าลึกนะเพราะว่าเกือบสุดเกลียวของตัวสกรูนะฮะแต่เมื่อมาเป็นเกียร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยลงไปสุดเกลียวสกรูเลยนะครับโอ้เยี่ยมมากๆครับตัวนี้ลงไปได้เกือบมิดนะครับถือว่าทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นนะครับคลัตช์ของตัวโปโลสว่านสามระบบตัวนี้นะครับถือว่าทำงานละเอียดได้ก็ดีนะฮะแล้วก็ยังสามารถขันสกรูเนี่ยเกือบจมเลยนะฮะที่ยาวหกนิ้วของผมนะครับ diameter ห้ามิลลิเมตรต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองแรงบิดระหว่างเกียร์หนึ่งและเกียร์สองกันครับในส่วนนี้ผมมาปรับเป็นโหมดเจาะแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองแรงบิดดูนะระหว่างเกียร์สองกับเกียร์หนึ่งนะครับอันดับแรกผมจะลงที่เกียร์สองก่อนครับหนึ่ง สอง เกือบสุดนะครับ โอเคมือผมกำสวิตช์อยู่นะครับต่อมาผมจะปรับที่เกียร์หนึ่งครับโหขนาดเกียร์สองยังลงเกือบมิดเลยอ่ะไปครับเกียร์หนึ่ง โอ้โห ถ้าไม่เกร็งนะฮะผมบอกเลยมีข้อมือพลิกนะฮะแต่ถ้าเกร็งมากไปก็เจ็บอีกนะฮะเพราะฉะนั้นตอนใกล้ๆสุดจะสังเกตนะผมจะผ่อนไปนิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับมิดนะเกียร์หนึ่งนะลงมิดเลยนะครับสกรู diameter ห้ามิลลิเมตรยาวหกนิ้วนะครับส่วนเกียร์สองเกือบมิดครับโอ้โหเอาเรื่องมาครับมาลองเจาะเหล็กกันดูบ้างนะฮะตรงนี้ หัวค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะเวลาเจาะเนี่ยจะสังเกตดูนะครับนิ่งมากๆเนี่ยเห็นไหมมันอยู่บนเหล็กเลยนะ ในส่วนนี้ดอกสว่านผมไม่ค่อยคมแล้วนะฮะเพราะผมใช้มาหลายงานแล้วตัวนี้นะการจับดอกของเขาเนี่ยหัวถือว่าโอเคเลยดอกไม่คมนะให้สังเกตดูครับดอกเริ่มไหม้แล้วนะเห็นไหมแล้วดอกนี้เป็นดอกเจาะปูนสิบมิลลิเมตรนะครับโอเคครับตรงนี้เป็นอิฐบล็อกแดงนะผมว่ายังไงก็ได้สบายๆอยู่แล้วนะ ทะลุครับเรียบร้อย มันสบายอยู่แล้วพวกนี้มันอยู่ที่ดอกสว่านที่เราใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองสักรูครับ สบายฮะเรียบร้อย ในส่วนนี้ใช้ได้ครับเยี่ยมมากๆเลย เจาะปูนเจาะอะไรได้หมดระบบคลัตช์ก็ดี ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวสินค้าเครื่องมือช่างจากแบรนด์ Polo เป็นชุด Combo Set พี ซี บี ขีดหนึ่งหกหนึ่งขีด เอ สอง ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสว่าน สาม ระบบ หรือเป็นตัวไขควงกระแทกตัวนี้นะครับ เอาทีละตัวเลยนะ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังแบบเร็วๆเลยนะครับสำหรับตัวสว่าน สาม ระบบตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะปูนฝังพุกนะฮะที่เป็นตัวอิฐบล็อกอิฐมวลเบานะครับอิฐแดงสามารถใช้งานได้ดีเลย แต่ถ้าเป็นผนังแข็งๆอาจจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันคือตัว สิบหก โวลต์นะครับ ส่วนเรื่องแรงบิดนี่ ห้าสิบห้า นิวตันเมตร ใช้งานเพียงพออย่างแน่นอนครับ หัวจับดอกนี่ก็จับได้แน่นนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาดอกคลายดอกหลุดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ แบตเตอรี่อึดมากๆ แล้วส่วนตัวไขควงกระแทกตัว สิบหก โวลต์ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ แรงบิดจี๊ดจ๊าดมากๆครับ ขันเข้าแรงบิดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร และขันคลายได้ถึง สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานโอเคเลย แล้วก็มีโหมด auto ให้เราด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ผมถือว่าอึดเลย อึดทั้งคู่เลยดีมากๆครับ ก็ผมใช้ไปเนี่ยลดไปแค่ขีดเดียวเองนะครับสำหรับตัวไขควงกระแทกก็ถือว่าใช้งานได้ดี เพราะแบตเตอรี่เขาให้มาเป็นแบบ สอง แอมป์อาวเลยครับ แล้วที่ชาร์จนะครับก็ยังเป็นแบบ fast charge ด้วย นั่นหมายความว่าจะใช้เวลาการชาร์จไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่าบวกลบนิดหน่อยโดยประมาณนะครับ แล้วก็หัวยังเป็นหัวสวมเร็วด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นไฟวงแหวนสวยๆเลย ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆครับ รอบต่ำงานละเอียดก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีมากๆครับ ในส่วนเรื่องค่าตัวของเขานะ ตัวนี้เป็นชุด combo set นะครับ ราคาจะอยู่เพียง สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นเองครับ ถือว่าราคาดีเลยชุดเดียวได้ทั้ง สอง ตัวแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกรักพี่เสียดายน้องเลย จัดมาแบบ สอง ตัวใช้ได้ครบครันเลยครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ สินค้าจากทางแบรนด์ Polo นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อเอาไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ